Bangkok Halal Preview
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์พระเจ้าพระผู้ทรงกรุณาพระเจ้าพระผู้ทรงเมตตาปราณีเสมออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการพิเศษของเราในวันนี้นะครับผมอุมัรเสมาชัยมาพร้อมกับคุณอับดุลลอฮ์อาดัมครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาหัวหมากงานไป
เดี๋ยวยังไม่ถึงงานยังไม่ถึงงาน
ยังไม่ถึงเหรอ
ใช่ครับผมนี่คือรายการบางกอกฮาลาลพรีวิว
อ๋อก็ถึงว่านึกว่าเขาจัดกันแล้วผมก็งงๆอยู่เอ๊ะยืนอยู่ตรงไหนเอาวันนี้เป็น
ฮะ ทำไมอ่ะ นะ นะครับผม
Bangkok Halal Preview นะก็หมายความว่าเดี๋ยวเรานับถอยหลัง
ครับ ใช่แล้วฮะ
ถอยกี่ก้าวเดี๋ยวเขาว่าอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะวันนี้นี่เรามีร้านค้าที่จะแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผมฮะวันนี้เราต้องบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเจอกันที่งานบางกอกฮาลาล 2021 ฮาลาล Look Forward นะครับ
Look forward โอ้โหครับผมวันนี้ก็
ใช่แล้วนะครับผม
เรียกเป็นพิเศษมากเลย
ถูกต้อง
นะครับโดยเฉพาะเรื่องการค้าขายตอนนี้เนี่ยเรื่องการค้าขายนะ
เป็นยังไง ครับ
โอ้บางคนนี่ อุ้ยเขาบอกเขาขายดีเอ๊ะทำไมบ้านปิดเงียบกริบที่ไหนได้ล่ะเขาขายออนไลน์
ทำไมล่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวนี้เอาลงออนไลน์หมด
ครับผม
นะ วันนี้ก็มีแนะนำเอาแนะนำนิดนึง
แนะนำเลยครับผมวันนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากจะทำธุรกิจด้วยหรือว่าสั่งไปรับประทานที่บ้านด้วยอันนี้น่าสนใจมากครับผมกับเราะห์มะไก่ย่างนมสด
ครับผม ครับ
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันวันนี้นะครับผมขอต้อนรับบังฮานิฟรักกสิกรครับผมเชิญทักทายพี่น้องครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จ้ะ
ครับผมนี่บังฮานิฟนะครับเดี๋ยวเขาจะอ้าวนึกว่าบังรอมะไม่ใช่รอมะในอีกคนนึง
นี่ฮะ ครับผม <laughs> อีกคนหนึ่งแต่บังฮานิฟนี่เป็นคนเป็นผู้จัดการใช่ไหม
ครับผม
ผู้จัดการ
ใช่จัดการทุกอย่างตั้งแต่เสียบอะไร
จัดการทุกอย่าง
<laughs> เสียบไม้เสียบไม้
วันนี้มีอะไรที่จะแนะนำพี่น้อง
นะ วันนี้มาดูก่อนว่าบังฮานิฟขายอะไรดีกว่า
นี่ ครับผม
นี่
แนะนำเลยครับวันนี้มีอะไร
<laughs> ครับผม
อะไรบ้างครับ
กันบ้าง
ของผมก็มีไก่ย่างนมสดนะครับผม
ครับ ไก่ย่างนมสดอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
แล้วก็ อันนี้ครับไก่ย่างนมสด
เดี๋ยวถือให้ดูดีกว่าถือให้ดูเลย่
นี ย่างแล้วย่างแล้วนี่อันนี้ย่างแล้ว
อันนี้ย่างแล้วนะ อันนี้นะอันนี้ย่างจะเป็นแบบนี้
ครับผม
ครับ
บางคนแบบนี่อันนี้น่ากินมากเห็นไหมเคยดูนี่ไหม ที่เขาจะใน YouTube เขาจะบังกล้อง กล้องมันเบลอว่ามันเบลอ
โอ้ครับอันนี้ไก่ย่าง
อันนี้ไก่ย่าง
ไก่ย่างโอ้โหนี่น่ากินมากอันนี้นะโอ้โห
นี่โอ้โห เช้านะ
สวยสวยใช่ใช่ใช่
รีบๆไปทำงาน
นั่นสิ
ข้าวเหนียวสักห่อหนึ่ง
อันที่จริงสองไม้ก็อิ่มมะเนี่ย
ใช่ไก่ย่างสองไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ครับ
25 บาท
ไปทำงานได้เลย
ไปได้แล้วประหยัด
ครับผมไปเรียนหนังสือได้
ใช่
ฮะมีอะไรบ้างนี่ไก่ย่างหมักนมสด
ครับ
สูตรพิเศษเลย
สูตรพิเศษ
กระซิบได้ไหมได้สูตรมาจากไหน
เขาไม่บอกแล้วกัน
ไม่บอกใคร
เขาไม่บอกใคร
<laughs> ได้
แล้วก็นี่อย่างนี่
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เนื้อย่างครับนมสดเหมือนกันเราหมัก
เนื้อย่างนมสด
ใช่ครับ
อ๋อโอ้ยน่ากินมากเลยน่ากินมาก
นี่เนื้อย่างอ้าวซูมหน่อยนี่ฮะหยิบมาแล้ว
นี่โอ้โห
เนื้อย่างนมสด
เนื้อย่างนมอันนี้น่ากินมากเลยนะดูมันสิดูมันโอ้โหเนี่ย
โอ้โห ดูทำไมมันเขาดูเนื้อ
ดูเนื้อ <laughs> ไม่บางคนชอบกินมันไงใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้าชอบไหม
ใช่ครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
ดูสิโอ้โหมันน่ากินมากมันแบบโอ้ใสเลยนะ
ก็อย่างนี้
อ่าฮะ
เราซื้อไปสัก10 ไม้
ครับแล้วก็
ถ้าคนไม่กินมันก็กินเนื้อให้หมด
กินให้หมดแล้วก็
เอามันไปต้มซุป
<laughs>
ได้อีก
ทำซุปอีกจานหนึ่งได้
<laughs> ใช่ครับผมอ้าวตอนนี้เนี่ยเอ๊ะขายที่ไหนขายยังไงฮะ
นะ ครับ ฮะ
ผมจะออกเฉพาะตามงานนะครับผม
ครับผม
ตามงานก็บางกอกฮาลาลเนี่ยแหละครับ
อ๋อออกงานบางกอกฮาลาลด้วยของเราออกมากี่ปีแล้วครับบัง
โอ้ใช่เลย
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่4แล้วครับที่ผมออก
โอ้แล้วปีที่1 2 3ไปอยู่ไหนมา
<laughs>
<laughs> ไปเดินดูงานเคยไปไหมเคยไปงานไหม
ใช่ครับ เคยครับ
เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยตอนไปครั้งแรก
ก็ แรกๆก็ไปเดินดูไปดูพวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็ไปเดิน
อืม
อืม
ดูก็ดูแล้วของมันเยอะดี
อืม
ใช่
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ครับว่าจะจองกันยังไง
อืม ครับ
จะจองสถานที่ขายของยังไง
อืม
เพราะตอนนั้นยังอยู่แต่บ้าน
ครับ
ทำ
โอ้
อืม
ส่งอะไรอย่างเดียวก่อน
อ๋อคือขายมานานแล้วอ่าฮะ
ครับ โอ
ใช่ครับ
้
โอ้อ่าฮะอ่าฮะ
ขายนานหรือยัง
นั่นน่ะสิ
ได้ประมาณ4 ปีแล้วครับผม
4 ปีแล้ว
โอ้ 4 ปี
อ้าวก็มันเป็นข้อคลานั่นแหละเพราะ
พอดีแหละ
เริ่มพอๆกัน
เริ่มเลยก็มาเลย
ประมาณว่าขายได้สักปีหนึ่งเอ๊ะน่าจะมีออกงาน
อ่าฮะ อ่า
ก็เลยเห็นไงแบงคอกฮาลาลนี่แหละ
ครับผมก็มาเลยเอาปีแรกหน่อยบางเล่าประสบการณ์ปีแรกเป็นยังไงบ้างย่างหมดไปกี่พันไม้
น่าก็จองกันมาเลยครับ
ปีแรกเลยนะครับ
อ่า
ปีแรกยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อยังไม่ค่อย
การ
อืม
รู้เรื่องเตรียมของมาเป็นไง
ยังไม่รู้ว่าใช่ครับเตรียมของไปแบบว่า
อ่าฮะ อืม
ยังน้อยอยู่
อ่าฮะ
อืมครับ
ยังน้อยอยู่ฮัมดุลิลละห์เลยครับผมคนแบบ
อืมอือฮึ นะ
แล้วช่วงนั้นจะเป็นแบบว่าผมเพิ่งจะทำแรกๆ
ครับ
ตอนนั้นมันมีแต่ของคนพุทธ
อืม
ที่เป็นหมูปิ้งนมสด
อืม อ๋อ
ยังไม่มีไก่
อ่าครับ
อืม
พอคนมาเจอก็เอ้ยของแปลก
นั่นน่ะสิมันแปลก
ตอนแรกก็ มีนะครับคุณซื้อมาไม้สองไม้เดินกิน
อืม
อืม
วนกลับมาฮัมดุลิลละห์เลย
โอ
เป็นไง
เขาชม
้
อ๋
อ๋อ
ชม
อ
นึกว่าหล่นหาย
นะครับฮัมดุลิลละห์เลย
นึกว่า <laughs> กลับมาซื้อใหม่
<laughs> ซื้อใหม่
เออเอาไก่ย่างนมสดอันนี้คือแปลกใหม่เหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นแบบนี้
อ่าแปลกใหม่แต่ว่า
อืม
นับจากวันนั้นถึงวันนี้4 ปีเริ่มจะไม่แปลกแล้ว
4 ปี ทำไมฮะ
คุณชินแล้วก็ตั้ง4 ปีแล้วล่ะ
เห็นกันหมดแล้ว
เออเห็นกันหมดแล้วตอนนี้
<laughs> เห็นกันบ่อย
มีหน้าโรงหน้าร้านอะไรไหม
ขายที่ไหนยังไงบ้าง
หน้าร้านไม่มีบัง
อ่าฮะ
อ๋อ
มีจ้าถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้ทางเพจเลย
ครับ เพจอ๋อ
หมายถึงว่าขายยังไงขาย ไม่มีหน้าร้านแล้วขายแบบไหนฮะ
นั่นน่ะสิ
เราขายได้ออนไลน์จ้ะแล้วก็จะ
ออนไลน์
อ๋อ
มีคนที่อยู่ละแวกใกล้ๆเขาก็จะ
อือฮึ
อืม
มารับเอง
ครับอ๋อ
ส่วนใหญ่นี่ก็แสดงว่าซื้อเพื่อเอาไปย่างขายใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้วถ้าซื้อกินเนี่ยทำยังไงซื้อเป็นแพ็คปิ้งไม้ละวันละ3
อ๋อ อือฮึ
ไม้4 ไม้ได้นะ
<laughs> ส่งไปให้
มีครับอย่างเนี้ยอย่างเทศกาลจะปีใหม่อะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะครับผม
อืม
จะมีลูกค้าติดต่อ
อืม
มาประจำ
ครับ
ครับ
ที่จะเป็นวันหยุด
อ่าฮะ
แบบว่าบังซื้อย่างกินเอง
อ
ได้ครับ
อ๋อืฮะ
ม
บาง
ก็คือมีแพ็คแบบย่างกินเองนี่คือนี่ขายส่งปกติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะส่งหรือย่างกินเองผมขายราคาเดียวเท่ากันหมด
อ่า
โอ
คือราคาส่ง้เลย
อ่ามีย่างให้ด้วย <laughs> อ่าฮะ
ก็คือ ใช่ ตอนนี้เป็นแพ็คยังไงขายนี่อ่ะแพ็คนี้
ครับ อ่าขายอ่ะแพ็คแบบนี้อ่ะฮะ
เย็นเย็นนิดนึง
<laughs> เย็นเย็นเย็น
<laughs> นะครับอ้าวตอนนี้
อันนี้อ่ะฮะ ขายยังไง
ครับอย่างนี้นะครับ1แพ็คมี50ไม้นะ
ครับ
โอ้อะฮะ
มันจะเป็นไม้ธงครับผม
ครับ
อ๋อไม้ธงอย่างนี้นะนี่
ไม้ก็คือไม้แบบนี้
ครับอันนี้คือไม้ธง 50ไม้
นี่อย่างนี้ 50ไม้
อ๋อ ฮะเขาเรียกไม้ธง
ครับผม
ผมขายแพ็คละ300 บาท
โอ้นี่ราคาขายส่งเลย
อ๋อเหรอถูกมากอะฮะ
ครับตกไม้ละ6 บาทครับผม
ครับ
โอ้ ก็ดีนะเพราะว่าถ้าคนไปทำเองไหนจะเอาผสม
ก็ดีนะ ครับ
ไหนจะไปหาไม้มาไหนจะเสียบไปเสียบมานิ้วทะลุอีกอะไร
โอ้หลายอย่าง ที่สำคัญเลยคือสูตรด้วยนะอา
ใช่สูตรด้วยแล้วก็
อะฮะสูตรการหมักครับ
เวลาทำเองอ่ะเขาเรียกสูตรจะไม่นิ่ง
ถูกต้องอันนี้
นะอันนี้แสดงว่า เหมาะกับคนที่ตอนนี้เลยพวกทำมาค้าขาย
ทำไมครับ อ๋อถูกต้องถูกต้อง
อยากจะย่างใคร
อืม
เนี่ยผมแนะนำเลยนะ
อะฮะทำยังไง
ซื้อของเราะมะไก่ย่างเนี่ย
ครับ
นะ
อืมแล้วก็
แล้วก็เอาไปปิ้งที่บ้าน
อาครับผม
ขายให้พวกอะไรนะแกร็บฟู้ดอะไรพวกเนี้ย
อืม อาได้เหมือนกันได
เป็นสร้างอาชีพ
้ๆๆอันที่จริงเนี่ยขายหน้าบ้านก็ได้นะใช่ไหมครับ
นะ
ใช่ครับ
เด็กๆไปโรงเรียนเนี่ยโอ้โฮเนี่ยซื้อไปทานที่โรงเรียนได้
ใช่ เช้าเช้า
อย่างของพวกเนี้ยครับถ้าจะเริ่มขายทีแรกอะมันลงทุนไม่เยอะอย่างเตาเนี่ยครับไม่กี่ร้อย
อืม ครับผม อะฮะ ครับ อา ไม่กี่ร้อย
ไม่เกิน 400 399 299แล้วแต่ที่
อาครับ อืมอือฮึ
แต่คือแค่แกะปุ๊บย่างได้เลย
ย่างได้เลย
สมมตินี่400
อา400
อันนี้แพ็คละ 300 2แพ็คก็600 ลงทุน1,000เป็นเปิดร้านได้เลย
300 อืม โอ้โฮได้เลยนะขายได้เลยทำกำไรด้วยและที่สำคัญเนี่ยถ้าจะไปขายถ้านับดูตัวกำไรเนี่ย90%เลยนะ
โอ้ไม่ต้องเยอะใช่ ไม่ถึง
อืม มันก็ขายไม้ละ10 บาทก็ได้
90% เยอะไป
ก็ให้ไง
<laughs> โดยส่วนใหญ่นะ
อา อาส่วนใหญ่
ถ้าโดยส่วนใหญ่ค่าส่วนใหญ่คือ 20% แต่อันเนี้ยน่าจะ
อืม
40%
ได้มากกว่า
ได้มากกว่า
นะอันนี้คือกรณีของคุณผู้ชมนะครับผมที่อยากจะไปขายหน้าร้านหน้าบ้านก็ได้นะครับหรือว่าคนแถวนี้บอกอยากจะลองกินล่ะบังทำยังไงดีอยู่แถวไหนขาย
ใช่ครับ
อยู่แถวไหน
ที่ไหนบ้างเนี่ยบัง
บ้านอยู่คูซ้ายนะครับผม
เออ คูซ้ายอ้าว
หมู่บ้านกิติชัย11
อืมอือฮึ
หรือ
กิจ
มิตรไมตรี6/1ครับ
คิดไม่ตี 6/1
มิตรเมตรี 6/1
อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนศาสนาบริหารธุรกิจครับผม
อ๋อหมายถึงว่าขับมอไซค์ไปบางแพ็คหนึ่ง
ครับอืมเพิ่งไปมา ครับ อาส่งไหมส่งเลยอา
มันก็ ส่งเลยใช่ไหม
ครับส่งเลยครับ
โยนให้เลย อาอะฮะ
พี่น้องที่อยากจะไปอย่างทำบุญที่บ้าน
อะฮะ
อยากจะเลี้ยงเขามากันเยอะๆญาติมาเนี่ยก็ซื้อเป็นแพ็คไปเลย
อืม อื ม โอ้ได้เลย
นะแล้วก็ไปย่างกิน
ครับ
หรือใครจะไปทะเลนี่
โอ้โฮพกไป
นี่เลยพกไปแล้วก็บอกไก่ทะเลนี่ก็ได้นะ
อืม <laughs> ไก่ย่างริมทะเล
<laughs>
นอกจากไก่แล้วก็ยังมีเนื้อด้วย
อา อันนี้เออเนื้อแตก
ครับ
อันนี้ก็เป็นเนื้อ
ต่างกันยังไงครับบางเนื้อกับไก่
เนื้อกับไก่ต่างกันยังไง
อา อะฮะ
ที่จริงอะอยากจะชิมหน่อยได้ไหม
อาได้ไหมถามบางเขาก่อน
ได้เลยครับ
จะได้รู้รสไงนะ
อาเป็นยังไงใช่ไหมอันนี้คือสามารถที่จะลงเตาได้เลยใช่ไหมครับทั้งเนื้อทั้งไก่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ทุกอย่างแกะถุงลงเตาได้เลย
อา ลงเตาได้เลยนะแล้วถ้าถามบังอับดุลเลาะห์รสชาติเป็นยังไง
มีข้าวเหนียวสักห่อนะมาชาอัลลอฮ์
โอ้โฮ นะสะดะเลยนะ
นะ ใช่เช้าๆ
<laughs> เออ
เป็นรสชาติที่นะผมบอกนะ
ครับผม
คล้ายๆสเต๊ะแต่
อา
ไม่หวานเหมือนสเต๊ะ
อืมอือฮึ
คือมันเหมาะ
ครับ
อร่อยแล้วก็ได้กลิ่นนะ
หมักนมสดด้วย ครับผม
เหมือนอะไรเหมือน
อะไร
พริกไทยดำอะไรประมาณนี้
ใช่ไหม
อุ้ยเดี๋ยวเขาบอกเขารู้เอ๊ะเดี๋ยวรู้สูตรเดี๋ยวแกะสูตรอะไรเงี้ย
มีเครื่องเทศ เออรู้สูตรรู้สูตร
เอาเป็นว่า
แกะสูตรแกะสูตร
มันอร่อยนะรสชาติอร่อยเลยนะครับ
อาหอมผมนึกเนื้อ เคยกินเนื้อสวรรค์
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
คล้ายๆคล้ายๆบอก
ประมาณนั้นเลย
อ่า
ต้องคือถ้าอยากรู้รสชาติคุณผู้ชมต้องซื้อทาน
ครับ
นะพี่น้องที่อยู่แถวๆหนองจอกคูซ้ายคูขวามิตรไมตรีเหล่านี้เนี่ยมาซื้อที่บ้านบางได้
ได้ครับ
นะหรือว่าถ้าบอกอยู่ไกลซื้อไปย่างทานที่บ้าน
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วคนอยู่ไกลๆนี่ทำยังไง
อ่า
อยู่ไกลๆครับผม
ทำยังไง
อยาก
มี
อ่าฮะ
จะขาย
บริการส่งเคอรี่ครับผม
อ๋ออ่าฮะ
ถ้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผม
ครับ
ผมส่งเช้าเนี้ยตอนเย็นได้รับครับของ
เอาโอ้วันเดียวถึงเลยนะ
อ๋อ
วันเดียวถึงเลยครับเดี๋ยวนี้
โอ้วันเดียวถึงเลยโอ้โห
สมมุติว่าจะขายตอนเช้าก็
อือฮึ
สั่งเช้านี้พอถึงตอนเย็นแล้วไปขายพรุ่งนี้เช้าได้ส่งแบบเย็นใช่ไหม
อ่า ครับผม
ครับแบบเย็นเลย
อ่า
ส่งแบบเย็นเลย
เราจะห่อหนังสือพิมพ์ไปใช่ครับ
แบบแพ็คให้เลยใช่ไหม อืมอ่าฮะอ่าฮะอันนี้ก็คือ สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมที่อยู่ต่างจังหวัดคือส่งเช้าได้เย็นนะครับผมส่งวันต่อวันด้วยนะครับ
ครับผม
นะ
โอ้นี่ดูละอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ใช่คนเดียวกันป่ะเมื่อกี้
โอเคปัง
คนเดียวกันไหมคนนี้คนเดียวกันไหม
เนี่ยลูก นี่อันนี้คนนี้ใครฮะเนี่ย
<laughs> คนนี้ใคร
อ่าครับ
คนนี้ใครมาคนนี้ใคร
อันนี้ก็คือลูกค้าครับผม
อ๋อลูกค้าอ๋อนึก
อ๋อ
ที่ว่าวิ่งมารับเองที่บ้านครับ
ว่า เอามารับที่บ้านโอ้
นี่โอ้โหนี่เขาเหมากันอย่างนี้เลย
นี่ใส่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ใส่รถกระบะกันเลยนะโอ้โหนี่เยอะมากเยอะมาก
อัลฮัมดุลิลละห์เลยนะโอ้โหดี
ครับ
โอ้โหบางวันหนึ่งนี่บางเสียบกี่ไม้ในวันหนึ่ง
มากเลย
โอ้โหเยอะครับ
เยอะเลยนะ
วันหนึ่ง
นับไม่ได้เลย
120โลไก่หมัก120โลเนี่ยต้องเสียบหมด
โอ้โหเสียบหมดเลยนะโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่ฮะโอ้โหมารับหน้าบ้านด้วยนะ
นี่ลูกค้ามารับหน้าบ้าน
ใช่
แล้ว
แบบแพ็คสองแพ็คเห็นไหมครับ
โดยส่วนใหญ่นี่
ครับ
ส่งเคอรี่กับที่รับเองเนี่ยอันไหนเยอะกว่า
อ่า มารับเองเยอะกว่าครับ
อ๋อนี่เนี่ยโอ้โหส่งเป็นแพ็คๆอย่าง
นี่โอ้โหเยอะมากเยอะมากเลย
อันนี้ลูกค้าขายที่ซีรอครับสุเหร่าซีรอ
นี้เลย
ล้อแหล
อ๋อเวล
ครับ
ใช่ไหม
าเขาไปขายนี่มันต้องมีแบรนด์รอมาอะไรไหม
อืม
ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ลูกค้าเอาที่ลูกค้าสะดวก
อ่าฮะ ครับ
เพราะอย่างเนี่ยป้ายเนี่ยผมจะมีให้ไปก็จริงแต่คือ
อืม
อ่าฮะ
ด้านล่างของผมเนี่ย
อืม
ผมจะเว้นไว้ครับเบอร์โทรไลน์เฟซอะไรเงี้ยผม
อ่า
อ๋
จะเว้นไว้
อ๋อคือให้ป้ายไปด้วยให้ป้ายไวนิลไปด้วย
อ
ใช่ครับ
อ๋ออ่าฮะ
ก็คือบางคนเข้ามาติดต่อนะครับติดต่อผ่านลูกค้าที่ขายเขาก็สามารถที่จะแบบว่าส่งต่อได้
ครับ อืม
อื
เหมือนทำกำไร
อืม
ม
ต่อครับ
ครับ
อืมโอ้โหนี่สุดยอดนะ
อ๋อสมมุติว่าถ้าร้านนี่ไม่ต้องชื่อรอมาก็ได้เ
ใช้ได้ใช้ได้ อ่าฮะ
ใช่ครับ
พราะเดี๋ยวคนก็งง
รอ
รอมาไก่ย่างทำไมรุกยะขายอะไรเงี้ย
<laughs> เออทำแต่ไก่ย่างใช่ไหมไม่ได้ทำเป็ดอะไรไม่ทำใช่ไหมอ๋อ
มีไก่ย่างมีเนื้อย่างแล้วก็มีอะไรนะไส้กรอก
เออ อ่าฮะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอก พวกไส้กรอกเนี่ยผมจะขายช่วงออกงาน
อ่าฮะ อ๋อเฉพาะออกงานอย่างเดียว
ใช่ครับเพราะว่าไส้กรอกจะทำอีกบ้านหนึ่ง
อ๋อนี่บางนี่มีสองบ้าน
อืม โอ้มีสองบ้านเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับบ้านญาติครับ
<laughs> อ๋อ อีก ญาติขาญาติเขา
<laughs> ญาติกัน
ญาติ
อ๋อเหรอ
คุณไปคุยแต่ก็
แม่ เข้าใจผิดนะเนี่ย
ไม่ใช่เราเดี๋ยวก็ไม่ต้องขายไก่กันไม่รู้
<laughs> นะ เออ ไม่ต้องขายไก่
<laughs>
<laughs> อันนั้นมีไก่ย่างนมสดใช่ไหมมีเนื้อย่างนมสดแล้วก็มีไส้กรอกนะครับผม
<laughs>
ไส้กรอกเปรี้ยวไหม
กำลังดีอะครับ
กำลังดีนี่
กำลังดี
ผม
ตอบเป็นตอบเป็น <chuckles> อ่าฮะ
ที่งานเนี่ยครับ ผมไม่รู้นะแต่ของผมผมทำมิละผมว่าของผมขายดีเ
อืม เออ
อืม
พราะลูกค้าชอบมาก
อ่าฮะ อ
อืม
ืมฮัมดุลิลละฮัมดุลิลละเลย
เออตอนเนี้ยไส้กรอกสมมุติว่าผมจะชิมนี่มีขายแถวไหนบ้างคู่ซ้ายคู่ขวามีไหมร้านที่รับ
อ่า
มีครับ
ที่ร้านที่บางก็มีขาย
จากเราไป
มีครับ
เออไปกินได้ที่หน้าใกล้ๆโรงเรียนศาสนาผมเคยไปซื้อของอยู่ทีหนึ่งขายไส้กรอกนี่แหละลูกค้าก็ถามไส้กรอกเปรี้ยวไหมอ๋อนี่เปรี้ยวมากเลยลูกค้าบอกงั้นไม่เอามันเปรี้ยว
อ๋อ
ไปอีกคนนึงไปถามไส้กรอกเปรี้ยวไหมบอกอ๋อไม่เปรี้ยวอ๋อไม่เอาอยากกินเปรี้ยวๆเออลูกค้านี่ก็งงเหมือนกันนะ
เออ <laughs> เอา
แต่อย่า
<laughs> เออ
ตอน
แต่
แต่ความมันกำลังดี
อ่า
ใช่อย่างผมไปขายงานเนี่ย
อืม
ผมจะถามคนที่มาซื้อเราที่งานบางกอกฮาลาลนะครับผมจะถามเลยว่านี่ชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวครับ
อ่าอ่าฮะ ครับ อ่า
ถ้าเขาบอกไม่เปรี้ยว
อ่า
ผมบอกถ้าไม่เปรี้ยวไม่เหมาะกับนี้ครับผม
อ๋
อ
เราจะต้องบอกเขาไปื
อ
ม
ด้วยความเป็นจริงบางคนซื้อไป
อืม
อ๋อ
แล้ว บางคนอ่ะไม่ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวอ่ะแค่นิดนึงมันก็คือว่า
อ่า ก็ไม่ชอบ
ไม่กินแล้ว
บางทีไส้กรอกก็ไม่เปรี้ยวหรอกนี่แต่นี่เริ่มเปรี้ยวแล้ว
อ่า ครับ <laughs> เออนะแต่ที่อ่า
แต่ส่วนมากตั้งแต่ไปขายงานนะมีแต่คน
เออ
อ่า
บอกว่าต้องเปรี้ยวถ้าไม่เปรี้ยวมันไม่อร่อย
ต้องเปรี้ยวใช่ไหมอ๋อนะ
เออไม่รู้นะไส้กรอกแล้วแต่เออ
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ใช่ครับมัน
ใช่ใช่ใช่
กิน
แล้วแต่คน
อืมนะ
ทีนี้นี่เรื่องของการมาการค้าขายตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าโควิด
โอ้โหนั่นน่ะสิบัง
แบงคอกฮาลาลเรายังต้องเลื่อนเลย
อ่าฮะ ครับ
แล้วกระทบกับ รายได้อะไรไหม
เราไหมเออกระทบไหม
กระทบกับ
ไม่นะบัง
เป็นไงฮะ
ก็เหมือนกับแบบว่า อย่างโรงเรียนปิดคนที่ขายตามหน้าโรงเรียนน่ะเขาก็หยุดจริง
ครับ อ่า
อืม
แต่คือเหมือนคนที่แบบว่าหยุดไม่มีงานทำอ่ะก้าวของเราไปขายเนี่ยครับ
อืม อ๋อไปสร้างรายได้เสริม
อย่างที่บอกขายหน้าบ้านใช่ครับ
อืม
ได้นะ
เพราะมันไม่ได้ลงทุนเยอะแค่มีเตาอย่างเดียวบางคนยังไม่มีเตาไฟฟ้าเตาถ่านเลยครับ
ครับ อืม ย่างในบ้าน <chuckles> อ่าฮะ
อย่างเตาถ่านน่ะได้ความหอมด้วย
อ่าฮะ ครับโอ้นั่นน่ะสินะหอม
เออ
บางทีมันเพราะบ้านทุกบ้านมันต้องมีเตา
เลย
ธรรมดาอยู่แล้วเตาที่ว่าก่อถ่าน
อืม อืมอืมอืม
ก็คือจะเตา ไฟฟ้าก็ได้เตาถ่านก็ได้หรือบาง
ใช่ครับ
ครับ
คนเป็นเตาแก๊สที่แบบไร้ควันก็ได้นะแล้วแต่
อาอันนั้นก็ได้เหมือนคือให้ผ่านความร้อนคือกินได้เลย
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือที่บังหมักไว้เนี่ยคือแบบว่าต้องทำสดเท่านั้นใช่ไหมของบังนี่คือยังไม่แบบสุกครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยไม่มีหรือเปล่า
ใช่ครับ
สด
ไม่มี
อันนี้คือสดแล้วก็
ทำสด สดแล้วก็แช่แข็งไว้
อ่า
ใช่ครับ
พร้อมส่งเลยใช่ไหม
พร้อมส่งเลยไปถึงผมเคยดูนะเดี๋ยวเขาเอาไปรับไปขาย
อ๋ออะฮะ ทำยังไง อะฮะ
ไปถึงก็มีลอกพลาสติกมันจะมีพลาสติกหุ้มเป็นอันนะ
อา อะฮะ อย่าไปกินพลาสติกเข้าล่ะ
ลอกพลาสติกนะก็เอาไก่ทิ้งแล้วพลาสติกย่าง
เออ <chuckles> เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
เอาพลาสติกทิ้ง
พลาสติกทิ้งแล้วก็เอาไก่ย่างก็ขายได้เลยเปิดลอกปุ๊บย่าง
อา เอาไก่ไปย่างเออ นั่นน่ะสิ อืม
นี่เช้าๆนี่คนที่เขาเรียกว่ายุ่งๆแต่อยากมีร้านค้าขายเนี่ย
ครับ อือฮึอือฮึ
คนมีร้านนะจะต้องไปซื้อของจะต้องโอ้โหมันยุ่งยากมากเลย
ครับ อันนี้สะดวกสบาย
อ้าวเมื่อกี้ผมถามอยู่ว่า
ว่าไง
ในช่วงของช่วงเนี้ยมีวิธีการซื้อวิธีการขายยังไงหรือว่าวิธีการทำธุรกิจเนี่ย
อืม ครับ
นะเพราะว่าโอ้โหบางคนนี่ธุรกิจโอ้โหโควิดแย่เลย
ช่องทางเป็นยังไงบ้าง ครับ
รอ 7,000 เนี่ยเมื่อไหร่จะโอนมาอะไร
เออเดี๋ยวก่อน <chuckles> เออ
ยังไม่มาสักที
อันนี้เนี่ยแล้วมี
<chuckles> ยังไง
คิดวิธีการค้าขายยังไงถึงได้ไม่กระทบ
เออ ครับ
<laughs> ก็ เราก็โพสต์แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยแชร์โพสต์เราไปแชร์เพจเราไป
อืมอืม อ๋อแสดงว่าเครื่องมือของบังก็คือเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กครับ
อืมอือฮึๆ
เพราะตัวเนี้ย ตอนเนี้ยคนส่วนมากจะเล่นโทรศัพท์
ครับ
ครับ
จะเด็กเล็กเด็กน้อย
ใช่ครับ
เออ
มีโทรศัพท์หมด
อืมอะฮะใช่ๆๆ
ใช่ นี่ลูกตากล้องเรา3 ขวบนี่เล่นปืน
<chuckles>
<laughs> ยัง
<laughs> เออนะแล้วทีนี้บางครับผม เรื่องของขนมข้าวเหนียวคือก็คือจัดการหาเองให้ได้หมดใช่ไหมหรือว่าแล้วแต่ร้าน
ส่วนมากลูกค้าจะซื้อเอง
อ๋อซื้อเอง
เหรอใครจะเป็น
อ้าวมันต้องมี
ห่อข้าวเหนียวให้ด้วยเยอะไป
<chuckles> ไม่ส่งไปให้ไงต้องยี่ห้อนี้แบบนี้มันจะเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะแต่
เออ
ข้าวเหนียวอ่ะแต่ละคนมันหุง
อืม ไม่
ไม่เหมือนกัน
ได้อยู่แล้ว <chuckles>
ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมชอบไม่เหมือนกัน
คนอะไร
แล้วแต่คนนึ่ง
เออซื้อข้าวเหนียวซื้อไก่ย่างเอาข้าวเหนียวมาด้วยยังไม่ได้ย่างค่ะเออ
เอาข้าวเหนียวไปให้ด้วย ไม่มีแถมใช่ไหม
ทำมั่ง ลงทุนเองมั่งนะ
<chuckles> ทำเองบ้างก็ได้นะ
แต่อย่างบางทีคน
เออ
เออ
ทำบุญเนี่ยบางทีทำบุญร้านทำบุญขึ้นบ้านเนี่ยเขาก็
อะฮะ เอออ๋อเอาไปได้เหมือนกัน
ครับบางทีให้ผมไปย่างขายด้วยย่างให้ด้วย
แขกไปใครมา
ออกงานสมมุติอุมัตจะแต่ง
เอาอีกแล้วอะฮะ
นะสมมุติอุมัตจะแต่ง
จะแต่ง
แต่งอุมัตนี่ไม่ต้องมีอะไรมีไก่ย่างกับข้าวเหนียว
อะฮะ ครับ <chuckles> ไปทำให้
รับไปใช่ไหมรับเออ
เดี๋ยวผมทำระดงระดาเพิ่มขึ้นไป
โอ
เออ้ <chuckles>
ได้
<laughs>
ครบเซต <chuckles> นะแล้วทีนี้บางครับผมเรื่องของการที่ว่าขายใน Facebook ใช่ไหมในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบของบางเนี่ยบางบอกมันน้อยมากเลยใช่ไหม
ใช่น้อย
ก็คือยอดก็คือยังขายได้อยู่ปกติ
ยังขายได้อยู่ใช่ครับแต่ก็อาจจะมี
อายังขายได้
drop ลงมานิดหน่อย
อืมเรื่องเขา
แต่ไม่ถึงก็แย่ใช่
ออกงาน อืมอือฮึๆออก
ก็ค้าขายดี
ดีสินะอยู่ได้
แล้ว ได้ 7,000เขาไหม
<chuckles> แล้วมีคนละครึ่งเปล่าถามบางก่อนบางมีคนละครึ่งหรือเปล่า
คนละครึ่งว่า เดี๋ยวตอนนี้ก็มีครึ่งมีแบบว่ามารับไปแล้วคนละครึ่งมีไหม
เออ มีไหม ครึ่งละครึ่งมีไหม
ไม่มีบัง
ยังไม่มียังไม่มี
ไม่สามีครึ่งหนึ่งภรรยาครึ่งหนึ่ง <chuckles> คนละครึ่งคนละครึ่งนะ
เออครับมี ยัง เออนะเออ
แล้วก็อันนี้คือบางขายหน้าร้านก็คือแบบย่างเนี่ยคือขายหน้าบ้านอยู่แล้ว ขายด้วยไหมทั้งวันไหมหรือว่าไม่ได้ขายอ๋อคือขายส่งอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ขายบัง
ส่งอย่างเดียว
ส่งอย่างเดียว
โอ้โฮจริงเปล่าเนี่ยผมเข้าใจว่าขายหน้าร้านด้วย
เหรอแค่ทำไปงี้เนี่ยจะไม่ไหวแล้วจะมาย่างอีก
ไม่ทันแล้วเออ <chuckles>
ไม่ อันนี้หมายถึงว่าอาชีพของบาง
อือฮึ อืม
สิ่งที่ทำเนี่ยสร้างอาชีพให้กับคนอื่น
คนอื่นด้วย
นี่คือวิธีการมองว่ามันเขาเรียกมองไกล
อะฮะมองไกล
ถ้าเราทำเราขายเองคนเดียวเลย
ก็จะอยู่แค่เรา
แต่ว่าอาชีพของเขาสามารถที่จะไปสร้างรายได้ให้กับคนอื่นได้นี่เขาเรียกมองการไกล
อะฮะ อืม ถูกต้องถูกต้องฮะทีนี้ต้องถามบังก่อนว่าบังบอกทำมาประมาณ4-5ปีใช่ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยบังทำอะไรอยู่
นะ
ก็เนี่ยครับก็ทำเนี่ยแต่คือคนยังไม่รู้จัก
อ๋อคือขายไก่มานานแล้วขายไก่ย่างมานานแล้วอ๋อ
ผมก็ ใช่ครับ ผมก็ขายตามตลาดนัดไปลงคลอง16
เออ อื
วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ตอนเช้า
ม อืม อืม
นี่แหละครับที่ผมมาได้ทุกวันเนี่ยเพราะว่าจากการที่ผมออกตลาดนัด
โอ้เขาออกตลาดอร่อยนี่ส่งหรือเปล่าอะไร
อือฮึๆอา
ใช่บาง
ประมาณอย่างนั้น
อ๋อก็เลยทำส่งเลย
ไป
ก็เลยทำด้วยขายด้วยทำด้วยขายด้วย
ส่งไปส่งมาย่างเองไม่ทัน
เป็นยังไง ย่างเองไม่ทัน
ส่งอย่างเดียวเลย
ส่งมาย่างให้ด้วยแล้วกัน
ก็แสดงว่าอร่อยจริงนะเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่อยากจะมีอาชีพตอนนี้เอาโทรที่ไหนได้ติดต่อ
อะฮะ ครับผม ครับ อาเบอร์โทรศัพท์อะไรเอ่ย
880
0948807136 นะนี่เบอร์นี่รอมาหรือบาง
ครับ
ใช่
ฮานิฟ
ของนี้เรามา
เออของนี้รอมา <chuckles> เนี่ย
นั่นไงว่าแล้วถ้าโอนเงินก็ต้องนู่นเลยรอมาเลย
<laughs> เฮ้ยพร้อมเพย์เบอร์นี้ไง
พร้อมเพย์ต้องเบอร์นั้น
<laughs> เพราะเบอร์นี้รอมานะ
ถ้าขนของขึ้นรถนี่ต้องคนนี้ใช่ไหมโอ้
อะ บังฮันนีฟ <laughs> นะเอาฝาก
ผมถนัดใช้แรง
Facebook ด้วยนะครับ Facebook ก็คือเราะห์มะฮ์ไก่ย่างนมสดอันนี้คือไปสั่งใน
ครับ
ภาษาไทยเลยนะ
Facebook ได้นะฮะภาษาไทยเนี่ยสะกดแบบนี้เลยนะที่
ครับ
เนี่ยสะกดแบบนี้เลยรออเราะหอหีบกรันเนี่ยนะ
คุณผู้ชมเห็นอยู่นะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มะไก่ย่างนมสดนะผมนี่เราะห์มะขายแต่ไก่ย่างนะแล้วก็มีเนื้อเป็ดเปิดไม่มีนะ
ครับผม
ไม่มีครับ
เป็ดไม่มี
ก็มีก็อย่างที่บอกไก่ย่างนมสด
อ่า นะฮะครับผม
เนื้อย่างนมสด
ครับ
ไส้กรอก
อันนี้คือ
ก็มีสานี่ Facebook เมื่อกี้นี้นะ
ส่งให้เลยนะครับเอาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมบังฮานีฟรักกสิกรนะครับผมแล้วก็มีนิรอมามาให้กำลังใจด้วยนะครับผม
โอ้นี่ ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
นะร้าน
เก็บตังค์อย่างเดียวไม่ออกหน้า
เก็บ
นะ
<laughs> ผู้จัดการใหญ่
<laughs> นี่นะผู้จัดการใหญ่
นะ กับร้านรอมะไก่ย่างนมสดนะครับผมอินชาอัลลอฮ์เราจะไปพบกันที่งานบางกอกฮาลาล 2021 ฮาลาล Look Forward เร็วๆนี้นะอินชาอัลลอฮ์ติดตาม
เร็วๆนี้อินชาอัลลอฮ์เพราะตอนนี้
รายการของเราด้วย
ใช่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วพี่น้องที่จองอยู่ก็หลายคนก็ยังอยู่นะ
ครับนะ ยังอยู่ก็จะพามาสัปดาห์ละ1ท่าน
ใช่นะฮะก็เราก็จะทยอยไปอินชาอัลลอฮ์
นะครับผม ครับ
หน้าอีกสักพักหนึ่ง
อินชาอัลลอฮ์นะครับ
เราก็คงจะได้จัดงานแบงคอกฮาลาลแล้วก็ไปเจอกันบูธนี่ยังอยู่บูธเดิมนะ C27
บูธเดิมเลยนะฮะ
นะ C27
ครับผม ไปซื้อไก่ย่างได้ไส้กรอกแล้วก็เนื้อย่างนมสดนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมมาเสมาชัยบังอับดุลลอฮ์อาดัมนะครับผมแล้วก็บังฮานิฟรักกสิกรนะครับผมแล้วก็ทีมงาน
ครับผม
YATEEM TV ลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันในรายการบางกอกฮาลาลพรีวิวทุกวันพฤหัสบดี 6:30 ถึง 1 ทุ่มนะครับลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ครับผม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Do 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 do.
Bangkok Halal Preview.